เอวัมเมสุตังเอกังสมายังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิคทาเย ตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิ ทเวเมภิกขเวอันตาปภะชิเตนะนะเสวิตพายโยจายังกาเมสุกามาสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชนิโกอนาริโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิรมัฏฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัต อนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กาตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยทิทังกัมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังจะนร ยัมปิชังนรภติตัมปิทุกขังสังกิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังนะยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตลาภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคานิโรโทจาโคปฏินิสักโคมุตติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุท ปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหาตพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธ นิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกากลัพพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนานุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวะ ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสัพพรัมหมเกสสมณพราหมณิยาปชายาสเทวนุสายา อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทะสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอะทาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเก สัพพัมหมเกสัสมณพราหมณิยาปชายาสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจ จัญญาสิงญาณัญจะปานะเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินาติธานิ <coughs> ปุณพโวติอิทะ อิทามโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภวะภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนะเวยากรณสมิง พัญญมาเนอายสมโตโกนทัญญสวิรชังวีตมะรังธรรมจักขุงอุทาปาทิ ยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภวัติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสปัตตเนมิคทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัติตังอปติวัติยังสมเนนวาพามหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามหมุนาวาเกนะจิวาโรกัสมินติคุมภูมิมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสีตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตสะ วสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตาวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพามหมากายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัติยังสมเนนวาพามหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพามหมุนาวาเกนะจิโรกัสมินติอิติหิเน เตนะขเนนะเตนะ มุหุเตนะยาวาพัมหมาโรกาสัทโทอภุคจิอายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทีอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโคนทัญญาอัญญาสิวัตโก วัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายัสสมโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทัญโยตเว วนามังอโหสีติ